ขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยก็สั่งเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดนด้านทางจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะหลังจากเมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็มีการโจมตีทหารเมียนมานะคะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด นาย แล้วก็มีบาดเจ็บ สิบสาม นายค่ะ หลังกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ซุ่มโจมตีทหารเมียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณบ้านแม่เปาะอำเภอซานยังตีดจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาซึ่งก็เป็นการโจมตีด้วยอาวุธหนักส่งผลทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด นายและบาดเจ็บอีก สิบสาม นายซึ่งจุดเกิดเหตุก็อยู่ห่างจากเขตไทยในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับไทยนะคะแต่ขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนสั่งคุมเข้มเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะหากทหารเมียนมานำกำลังเข้าโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อตอบโต้ก็อาจจะมีผู้หนีภัยเข้ามาฝั่งไทยค่ะ